สบายดีพี่น้องโบสุขุสุคนบพ่อกันหลอดเทียงพี่น้องโอ้เทียงเมื่อไกับบุคอยมีแนวอยู่แนวกินปนัญหาหมดเไปหาอยู่หากินพี่น้องเฮ้ยไปซื้อจั่มหัวใจมาแล้วก็ซื้อปีงไก่พี่น้อง ปิ้งไก่ปิ้งละเศร้าบาทจามหัวใจนี่ไม่ละหาบาทพันกีบพี่น้องไปพี่น้องตั้มน้ไม่สมมากินครับปิ้งไก่อาหารเทียงอันนี้เราไม่สมพี่น้องแม่น้องคอมเจ้าบ่ต้มเดี๋ยวพี่น้องเลยเพราะว่าเคยกินดิบ ตำถูกเถือ่อมีแต่ตำกินดิบกานใส่ต้มใส่แกงนะอีกอย่างหนึ่งเนาะแต่ว่าตำผมเคยต้มพอแม่พากินแบบนี้ว่าสันซาลางน้ำไม่สมก่อน รีบน้ำออกพริกอันนี้พักแปด ความนัวกองไม่นั่งความกับสิเต้นดงๆเนี่ยจักน้อย Pradek mm -hmm. ลอยพี่น้องล้างมือมาด้วยพี่น้องบัสสุขสุขชนสบายดีพี่น้องสบายดีบัสสุขสุขชนมันก็พอครับทเก่าพี่น้องก็สองคอมมีโซนาเมื่อนี้ภาคพี่น้องกินเข่าพี่น้องมาไพี่น้องกินเก่าพี่น้องมาดิอ่านเท่ากับแมนจามหัวใจเนาะแล้วก็ตำนน้ำใบสมมาด้วยพี่น้องเด้อยผักกระโดนับมาบ้านพี่น้องกินเข่าร่วมกันบัสสุขสุขชนมาดิกินอยู่ไซเราพี่น้องกินยีนออกซั้น สองคอนคือเก่าพี่น้องมาเนี่ยเถาแม่พักผ่อนอยู่ตลางปิ้งไก่พันบุกินนร่ำเนาะปิ้งไก่พันกินปิ้งไก่ขอบรรยากาศพี่น้องเชียงไก่หน่อยห้องหน่อยเนยี่ยคือมาไหว้เนี่ยนีค่คนหน่อยบอกพัน กเสริมค้ายเขาเซลล์นิดเดีคล้ายเขาปะลงไปไตของป๊าหอค้ายมากเค้ายมจากคนก้อะ้องม้แปดอ่ะมันลงอยู่มันรองเก็เรฝาาไปส่งคนลงคนนี่ส,นส่วนนั่นแหละ้มดามสุนา้นะ คล้าเขาหางห้าก่เเตยมใช้นั่นมุนเทาห่้เหมือนมมอยไล่รูพ่น้อ่ะไม่ทีเดียวมึงไปค้ำพี่ร้มงจะคำไหนสองสามสองสองมันจะมื่งอะไรหรอสองถิ้า่ะหนึ่งเต็มหนึ่งม่อแมนฮะแมนบ่อสอง่ะสอง สามสามพาสีสุขหาสาวหกสิบเจ็ดจันตันแปดตันเคือว่บาบ้านบ้านน้องชิโนโน,น,นะบ้านซุ้มเขาอยู่เดนนีแหละบ้ามนมันค้องฟอยเปิดเสียบุญกลุ่มเขาพี่น้องในเมือ่อเอกใหม่แปดคำเจิ้นช่อ,องโปรงกับวันอังคารชิมาในอาทิตย์น่ะเดนนี่แหละแต่โอ้โหเธอกระดิ่งได้ไหลายมือ สิบหกคันุดนะส <15 S 2> ุดััดบแาาจันสิบสองคคงกัรรบบุญทีสบสองบุญบน้องชินโน่พี่น้องเลยมาหลอกกินข้าปุ่นเ้อคุณได้าย,ยากฮะเาะฮะกรารับไปเลยละ พูดน้องเศรโลดเลยะพี <sl Brain> <región> ่น้องพื <fold> ่อนปน้องคม้ายผลบ่า้ายแล้วเโลดแล้วว่อย่าบอเบิดบ่บหน่อยเลยพี่น้องเศรโลดม่แม่น้องอนเป็นคนอัน สันหาขอบปุ่นขับปาดขอคอบเนี่เป็นสันหาเนื้อพี่น้องแผนกหาเนื้อได้หอเปล่าเนื้อ,อหอนนอม่แล้วอันีเป็นตัพันจะติดไม่ไหล <c oughs> าเอาขจเนเขจอหาร้อยารุ่นบันนงนกันพี่น้องซีนพูดหาร้อย บาทม่ได้หนอยนายลา,ปไ,าไปนไหนเนาะขาสะกันใบงต้มน้ำม่สมเนี่กินกับอันนังใบพักสองฝ้าเนาะปิ่งกุ๊กปิ่งเขียดปิ่งปลาอู้เขากันขากำล,ำลังเยอีย่เนอะ บรรยากาศมันเด,ด็ดกินเขาอยู่นอกบ้านแนมไปทั้งนั้นเลยว่ะน่าหิวคิวงอมันเหลืออัมพาพี่น้องเลยแซ่บขักได้พี่น้องก,กินปิ้งไก่กับตำหมักตำม,มันไม่จบอันนี้เนี่ยมันเออหนูจามหัวใจมันเอาหัวใจงัวใจควายนะมันรัดเป็นตอนแต่ก็ม,มามักเสียบจะไม่ เฮ้ยฉเอิร์นมาจามเนาะ 好。